ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม บุญส่งแมคโครครับ วันนี้จะมา พาพี่เพื่อน FC ทุกๆคน มา ฟังเหตุผลในการเลือกซื้อรถ ของผมส่วนหนึ่งแล้วอันนี้ก็คือจะแชร์เป็นประสบการณ์ ให้เป็นพี่เพื่อนด้วยว่า เราจะดูอาการรถยังไง เครื่องดีปั๊มดีแค่ไหนอะไรยังไง คือมีวิธีดูยังไง เวลาเราไปซื้อรถเนาะ ก็อย่ามาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆ อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวไม่ได้ผมเองก็ไม่ได้เก่งเชี่ยวชาญ มากครับ ก็พอรับรู้พอรับฟังมาบ้าง ประกอบกับประสบการณ์ในการขับรถมา ตั้งแต่เด็กอะเนาะตั้งแต่อายุ15-16ก็เริ่มฝึกขับรถแล้ว ก็เอามาประกอบ กับการตัดสินใจในการซื้อรถของตัวเอง อันดับแรกพี่เพื่อนก็เดินดูรอบรถก่อนว่ารถมีตำหนิตรงไหนบ้าง มันเป็นยังไงเขาเปลี่ยนอะไรมาบ้างลูกเลอร์ เบรกไหมแตกไหมล้อนำโซ่เซอร์ยืดไหม รางเรียบไหมเนี่ยเวลาเราไปดูรถเนาะเราก็จะดูรางโซ่นี่เป็นไง ถ้าเกิดรางโซ่อย่างนี้ก็คือใกล้หมดแล้วแต่การใกล้หมดของมันอ่ะมันยังเรียบอยู่ไหม ตรงรอยต่อเนี่ยกลางโซ่เป็นคลื่นไหมเราก็จะดูตรงนี้ ถ้าเกิดสภาพนี้เราก็ประเมินเลย ตอนที่ผมซื้อรถคันนี้ประเมินเลยว่า โซ่น่าจะได้2 ปี ผมก็คิดว่า2 ปี โอเค2 ปี2 ปีนี่ตัวเดโซ่นี่จบแล้วลูกเลอร์อันนั้นเปลี่ยนได้ไม่ใช่ปัญหาล้อนำ โอเคล้อนำก็ยังไม่สึกยังไม่อะไรเท่าไหร่ ก็จะได้อีก2 ปี ตัวเดิน อย่าไปตัวเดิมเดิมอันนี้เราก็ต้องลุ้นแต่เราก็ต้องฟังเสียง นะฮะเราก็ต้องฟังเสียงเราก็ต้องกดตัวฟังเสียงดูนะฮะ กดตัวฟังเสียงดูว่ามีหอน มีเดินมีหอนมีอะไรไหมอันนี้อันดับแรกเราดูก่อนภายนอกก่อนดูภายนอกก่อนอันนี้คือดูภายนอกก่อนยังไม่ลองรถอันนี้ก็จะมาทำคลิป ให้พี่เพื่อนดู ว่าผมประกอบการตัดสินใจไงถึงได้ซื้อคันนี้ แต่ที่เพื่อนเพื่อนบางคนก็บอกว่ารถผมเนี่ยสภาพ 90% เราก็มาดูตรงนี้ เดิมไหมอะไรไหมเราก็ดูเครื่องเราก็ดูกันแล้วเนาะนี่ สองฝั่งใกล้เคียงกันไหมสภาพโซ่ใบเป็นยังไง โอเคสองฝั่งสภาพใกล้เคียงกัน ไอ้บูเบิบนี่เราไม่ต้องสนใจ ช่างมันให้เบอร์ดี้มันอยู่ครบอย่างเดียว ทุกอย่างครบอย่างเดียว พอทุกอย่างมันครบปุ๊บดูบูมอาร์มมีเล้าไหมอะไรไหมแต่ก็ไม่มีเล้าผ่าน นะฮะผ่าน เสร็จเราก็จะมาลอง มาลองรถอันนี้คือขั้นตอนการลองรถนะ ลองรถเราก็ นี่ก็คือว่าผ่อนเครื่องให้สุดเลย ยกบูมดูว่า เนี่ยพี่ๆเพื่อนยกบูมดูเลยว่า มันขึ้นลง smooth ไหม ลองทีละตัว ถ้ารถเครื่องดีปั๊มดีมันต้องคุมรอบมันได้มันจะต้องไม่ดับนะฮะอันนี้ไม่ดับนะฮะ ไม่ดับไม่ดับอันนี้คือไม่ดับไม่ดับ ยกด้วยเริ่มใช้อุปกรณ์ร่วม นี่ยกด้วยมุงกี่ด้วย เป็นไงทำงานได้ไหมโอเคมันทำงานได้อย่างนี้ตอนเครื่องเย็นอย่างเงี้ยโคมัสสุเขาก็ปั๊มเขาจะแรงอยู่แต่พอร้อนก็จะอืด ร้อนจะอืด นั่นช่างมัน เอาลองดูก่อนโอเคยกได้ อะไรได้ไม่ดับนะยกบูมนี่จะหนักสุดแล้ว ในกระบวนการทำงาน arm เข้าดูนี่เป็นไง ความเร็ว balance กับตอนยกไหมดู arm ปกติจะช้าอยู่แล้วโคมัสสุ อย่าเรายืดดึงเข้าเนี่ยยังไงมันก็ด้านแต่เราดูตอนออก มันดับไหม ดับไหม คืออันเนี้ยรถผมเนี่ย ตอนเนี้ยมันมีสองโหมด เนี่ยมันมีโหมด L กับโหมด S เดี๋ยวผมจะกดโหมด S นะเครื่องจะหนักทันทีเลย แต่อันนี้ในกรณีรถผมมาระบบควบคุมของ solenoid กล่องควบคุม solenoid มันใช้งานได้อยู่มันก็กึ่งไฟฟ้านะครับแต่ไม่ฟ้า 100% ไม่ใช่ไฟฟ้า มันกึ่งควบคุม solenoid เห็นไหม เนี่ยจะยกเครื่องจะหนักเลยตึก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 เนี่ยเครื่องสั่นแล้วอันนี้คือว่า ปั๊มทำงานเต็มที่ของมันแล้วเนี่ยปั๊มทำงานเต็มที่ของมันแล้ว เห็นไหมฟังเสียงปั๊มทำงานเต็มที่แล้วนี่เราโหมด S นะโหมด S โหมด S ลองรถต้องลองเนี่ย arm ดึงเข้าเป็นยังไงบ้างเข้ามา smooth ไหม smooth ดี เดี๋ยวลองดูออกได้ออกเป็นไงเนี่ยเราต้องลองตอนเครื่องไม่ต้องเร่งครับเราไม่ต้องเร่งเครื่องครับเราดูก่อนว่าปั๊มไฮดรอลิกปฏิกิริยาปั๊มไฮดรอลิกกับเครื่องยนต์มันทำงาน match กันไหม เสร็จแล้วเราก็ลองเดินครับ เดินโดยไม่ต้องเร่งเครื่องครับเหมือนเดิมครับเดินเลย ไม่ต้องเร่งเครื่องครับ เนี่ยเดินแบบไม่ต้องเร่งเครื่องครับ เอาเลี้ยวครับเนี่ยฮะไม่ต้องเร่งเครื่องมันต้องเลี้ยวได้ครับถ้าเกิดเครื่องมีปั๊มดียังไงก็ต้องเลี้ยวได้ครับ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวได้เห็นไหมฮะพี่เพื่อนเลี้ยวได้ เห็นไหมฮะเลี้ยวได้นี่เลี้ยวได้ไปได้ถอยหลัง ไปได้มันต้องคุมได้ คุมได้ถึงจะมีควันมั่งอะไรมั่งเราไม่ต้องสนใจครับบางทีเราไปซื้อรถมันจอดนานควันก็ต้องมีธรรมดา เดี๋ยวดูด้านนู้น อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ ด้านนี้นะ มันก็ต้องเดินได้สองฝั่ง คือเดินความเร็วซ้ายขวาให้การเดินการเลี้ยวนะให้ใกล้เคียงกันถือว่าโอเคอันนี้พื้นมันไม่เรียบ พื้นมันนุ่มๆนะฮะมันก็ต้องมีบ้างแล้วเดินเราก็เดินคู่ไป เดินคู่ไปเสร็จแล้วก็ลองเนี่ยลองตอนเราต้องลองตอนที่เรายังไม่ต้องเร่งเครื่องดูปฏิกิริยาว่ามันเดินได้ไหมรถเนี่ยมันยังเดิน smooth กันไหมถ้าเกิดมัน smooth กันก็ ถือว่าคันนั้นโอเคละดีในระดับหนึ่งละ เสร็จแล้ว เดินฉีกเลยครับ ฉีกตัวเดินเลย ฉีกตัวเดินอย่างนี้เลย ฉีกตัวเดินอย่างนี้เลย นี่ฉีกเลย ดูซิว่าเครื่องมันไปได้ไหมเนี่ยถ้าเกิดฉีกเนี้ยถือว่าผ่าน นี่เครื่องไม่เร่งครับแต่เดินฉีกได้เห็นไหมฮะพี่เพื่อนเห็นไหม อันนี้ดูบูมอ่ะเห็นปะเห็นปะ อีกคราวนี้ถ้าเกิดพื้นที่มันไม่เสมอมันก็จะมีกระโดดมากกุบกับกุบกับเป็นเรื่องปกติที่โซ่มันจะปีนจะอะไรแต่ถ้าเกิดมันเลี้ยวได้อย่างเงี้ยเนี่ย เครื่องไม่เร่งแล้วมันเลี้ยวได้อย่างเงี้ย เนี่ยนะเนี่ยนะ พี่เพื่อนดู นี่นะครับ นี่เห็นไหม อันนี้คือเดินฉีกนะครับนี่เดินฉีก เดินฉีกถ้าเกิดมันเดินฉีกนี้ได้ แสดงว่า รถเนี่ย ปั๊มดีเครื่องดีละ นี่ฮะ นี่ฮะนี่เดินรอยฉีกนี่ดูรอยฉีกนี่คือเครื่องไม่เร่งนะฮะอย่าดูรอยเดินฉีกนี่ฮะ นี่ครับรอยเดินฉีก เครื่องไม่เร่งเดินฉีกได้ทำงานได้โดยไม่ต้องเร่งเครื่องแสดงว่าปั๊มกับเครื่องแรงม้า ค่อนข้างโอเคและเนี่ยปั๊มโอเคละสั่งงานโอเคละ นะฮะอันนี้เราก็ค่อยมาเร่งเครื่องทำงาน นะเร่งเครื่องทำงานแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดมันเร่งไม่เร่งเครื่องทำงานได้ขนาดนี้ถือว่าจบแล้วครับจบแล้วรถคันนี้เอาได้แล้ว อันนี้เราก็มาลองละเดี๋ยวลองดู เป็นไง เป็นไง เร็วไหม ยกขึ้นยกลงเป็นไง เร็วหรือเปล่าแล้วขอโทษด้วยเพราะไม่มีใครถ่ายคลิปให้อยู่ข้างล่าง นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้คือประกอบการตัดสินใจนะ เห็นไหมฮะฟังเสียงดู เสียงเครื่องหนักไหมเสียงเครื่องหนักตอบสนองกับปั๊มดีไหม ถ้าเกิดอย่างนี้โอเคยกเร็วงี้โอเค เห็นไหมฮะ ปื๊ดเลย อาร์มเข้าเป็นไง เนี่ย โคมัสสุต้องอัดปั๊มให้หนักอย่างนี้ ตอนเย็นพอร้อนแล้วมันจะพอดี เห็นไหม นี่ หมุนดู สวิงไหลไหมเวลาหมุนอะปล่อยมือเลย สวิงไหลไหม เวลาเราไปลองรถเนาะ แต่โคมัสสุเรื่องสวิงไหลจะไม่ค่อยมีปัญหา คือของเขามาตรฐานจริง แต่โกเบก็มีบ้างตอนนี้เดินฉีกเลย ฉีก จะโหลด ถ้าโหลดดับเงี้ยเราต้องดีใจนะว่าปั๊มมันแรง ปั๊มมันแรง เราจะไปคิดว่าเฮ้ยมันโหลด เห็นปะ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราต้องดีใจได้เลยพ่อ เห็นปะเดี๋ยวพอตะวันจังหวะไหนมันได้มันก็ไป เห็นไหม เห็นไหมครับ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราไม่ซีเรียสเราไม่ต้องซีเรียสเลยเราต้องดีใจเลยว่า เนี่ยถ้าเกิดข้างเดียวเมื่อไหร่มันปั่นจี๊ดเลย อันนี้คือเลี้ยวข้างเดียว มันไปของมันได้ไม่โหลดอ่ะ เห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นไหมมันเดินเข้ามาได้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันไปของมันได้เนี่ยไปแล้วปั๊บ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 ไปแล้วเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเร็วแล้ว เห็นไหมเร็วแล้วเลี้ยวเลยปั๊บเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยไหม คือพื้นมันไม่ค่อยได้เรียบเท่าไหร่นะมันก็เลยกินกำลังนิดนึง เห็นไหมนี่ถ้าเกิดอย่างนี้โอเคผ่านแล้วรถ แต่รถผมทำไงไม่โหลดก็คือถ้าเกิดว่าผมบิดมา L ปุ๊บเนี่ยบิดมาตัว L เนี่ยบิดยังไงก็ไม่หนักเครื่องเห็นไหมเสียงเครื่องเบาขึ้นมาเยอะเลย soft ลงมาเยอะเลย เห็นไหมฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเสียงเครื่อง soft ลงมาเยอะเลย นี่แหละครับหลักการในการมาซื้อรถมือสองนะ พี่เพื่อนก็ดู เนี่ยนะ ดูของผมเป็นตัวอย่างเนาะในการประกอบการซื้อรถโคมัสสุนะฮะ อันนี้แชร์เล็กน้อยให้พี่เพื่อนนะโอเคนะครับ เผื่อจะพี่ๆเพื่อนท่านใดที่อยากจะหาโคมัสสุมาใช้จะได้มีประโยชน์จากคลิปของผม โอเคครับ สวัสดีครับผม